ผมต้องรับผิดชอบงานส่งทะเล
อ่าเอาแล้วนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ
รวมไปถึงส่วนของลูกหยี นี่ลูกหยีก็จะทำตั้งแต่เด็กแล้วครับ
สื่อคุงแคสเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกม part หนึ่งเลยนะครับ
หรอกเหรอคะ
อ่าแล้วถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมก็จะให้ลิงก์ไปเหมือนเดิม
ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับ เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง เขาไม่ชอบทำงานอะไรที่ต้องมีคนรับผิดชอบ
นะครับ อืม
แล้วไม่ดีเหรอคะที่คุณสุรินทร์เขาอยากทำงาน
ที่รับซื้อของไม่ซื้อ
ก็ดีครับ
นะครับ
ผมกลัวว่าสุดท้ายเนี่ย
วันนี้ก็จะมาเล่น
เขาจะเบื่อ
part แรกก็
แล้วก็โยนงานให้ผมรับผิดชอบอีก
จะมาดูนะครับไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้เลย
ทำทำเลิกเลิกแล้วแต่อารมณ์
น่าจะดีพอดูนะครับ
คือ
เห็นผมเห็นมีใครเล่นตั้งเยอะตรงนี้
ลูกหยีเนี่ยเขาเป็นแก้วตาดวงใจครับ เขาอยากจะทำงาน
น่าจะเทียบกับเซิร์ฟพี่ไฟเบอร์ได้
พ่อแม่เขาไม่เคยขัดใจ
นะครับ
แล้ว เขา
แล้วมันมีโปเกมอนอะไรบ้างเนี่ย
อยากจะทำน้ำหอมตัวไหนล่ะคะ
อันนี้ผมเจอ คันธนุ ผมเจอนะ เห็นเขาปล่อยปล่อยทิ้ง โอ้สี่สิบ ได้มาเปรี้ยวเลย
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลีลาเป็นหุ้นส่วนโรงแรมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ดิฉันเห็นคุณเดินเข้าออกห้องผู้จัดการ ผู้บริหารได้ทุกห้อง ก็เลยสงสัยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าได้รู้เนี่ย
ไปสู่
มันจะช่วยให้คุณจะได้ทำตัวถูกไงคะ
เมือง ต่อไปนะครับ
ว่าจะปฏิบัติตัวกับคุณแบบไหน ระหว่างภรรยาว่าที่ท่านประธาน หรือเมียเก็บผู้จัดการ ขอโทษนะคะ ที่ต้องพูดตรงๆ
โปเกมอนไม่เกิดหรอ
เป็นคนไม่ชอบอ้อมค้อมนะคะ
แถวนี้
ฉันชอบนะคะ พูดตรงๆเนี่ยมันเข้าใจง่ายดี
เฮ้ยได้เสียงโปเกมอน ได้ยินเสียงไหมครับเชลเชลอยู่
เอาเป็นว่าฉันมีสิทธิ์เลือกได้ทั้งสองแบบ
มีใครได้ยินเสียงไหมครับ
แต่ไม่ว่าแบบไหนเนี่ย คุณก็ต้องทำงาน
อ๋อเข็มลัดโล
รับใช้ฉัน
เมียเมียเมียตาย
จริงไหมคะ
เดินมาตั้งไกลเจอโปเกมอนตัวเดียว โอ้ นี่ครับโปเกมอนของผม หมดเกลหมดเกลนะ
ลูกหยีจะให้คุณฟองโซออกแบบกลิ่นน้ำหอมให้เท่านั้น ที่รักต้องเอามาให้ลูกหยีให้ได้
ทำไมต้องมีชื่อเสียงขนาดนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มี connection เขายอมทำงานให้เราได้ง่ายๆเหรอ
แต่เรามีเงินเราก็ลองฟาดหัวมันไปสิ
นี่ครับ
มันไม่ใช่ทุกเรื่องนะที่จะเอาเงินซื้อได้น่ะ
เจอบ่อน้ำในตำนานแล้วครับ ใครคลิ้งใครคลิ้ง
คิดดูนะ เรื่องเรียบร้อยไปแล้ว
ไม่อยู่ กาชะเปาเลย ที่จะเปาน่าจะมีจี้แอปเปิล
Merci François. Mon prix à l'été.
อยู่นะยับ อยู่นะ ครับ
C'est bien
ที่อัพเวล
moi. Je voudrais lui faire du mal plus que moi.
อะไร ไม่เล่น
Mon ami toujours je te vois
นี่
ไหล
น่าจะมีทีอัพเวลอยู่ นี่ไง หาตรังรานอะไร
ขอโทษค่ะ ฉันไม่
สนามพีซีโดดลงไปเลย
บ่อย
นี่พีซีเหรอ ดูยังไงก็ลาว่าชัดๆ
เมื่อไหร่คะเนี่ย
นี่นี่นี่โปเกมอนพวกนี้
แต่ว่า
แรมเลย
เห็นคุณคุยโทรศัพท์อยู่ ผมก็เลยไม่อยากกวน
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ได้ยินสิคะว่าฉันพูดถึงคุณว่าอะไรบ้าง
อืม สวยดีนะครับ อู้แรง
พูดเรื่องอะไร
อย่าทำอะไรผมเลย
คือพอดีคุณไม่ได้คู่ภาษาอังกฤษ ผมก็เลย
ฉันล้อเล่นนะคะ
อย่าทำอะไรผมเลย
คือฉันคุยธุระกับพี่อยู่ค่ะ
อู้เลือดตั้งยี่สิบเอ็ด
โปรเจกต์ใหม่นะครับ น่าสนใจไหม
ไอเวลสิบนี่น่าจะเลือดเยอะกว่าผม
บางทีผมก็สนใจธุรกิจด้านนี้เหมือนกันนะ
อย่าทำอะไรผมเลย
ยังเป็นความลับอยู่ค่ะ เออแล้วคุณพอจะมีเวลาว่างไหมคะ
ผมขอร้อง
ฉันอยากจะโทรไปนัดคุณทานข้าวเพื่อเป็นการตอบแทนหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้โทรสักที
อ้าย
บ่ายโมงมีประชุม
ได้หมดเลย
แต่ว่าตอนเย็นว่าง
ตายหมดแล้วเอาไม่วิ่งเอาไม่วิ่ง
ถ้าอย่างนั้นเป็นมื้อเย็นก็ได้ค่ะ
แหลกมาก
แล้วเจอกันนะคะ
เดี๋ยวต้องไปปรับซะหน่อย นี่โหลดเร็วมากเลยนะครับเนี่ย
คุณที ผมอยากให้คุณเช็คข่าวย้อนหลังด้วย
ไอ้สองไป
ผลงานของสุลีลากับมิสเตอร์ทองสวย
ไป โอเค
ขอโทษครับ
โอเค
ฝากคุณไม่ได้ แต่จะมาแจ้งคุณสิรินทานให้ทราบว่าทางคุณทองสัว
ฮัลโหล
จะตอบรับเรื่องจะออกแบบกลิ่นน้ำหอมให้กับคุณนะครับ
พี่รัน ต้องเริ่มงาน พี อาร์ เลยนะ เดี๋ยวลูกหยีจะจัดงานเปิดตัวพี่เรียกนักข่าวมาเยอะๆเลยนะ
เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลานะ
โอ้ยห้านาที
ลูกหยีเองก็ยังไม่ได้เลือกกลิ่นน้ำหอมที่
ห้านาทีแล้วนะครับ
ได้เร็วที่สุดพี่รันเลือกให้ลูกหยีได้เลย เออจ้ะจัดการให้น้องด้วยนะนะนะ
ได้ครับแม่
สู้คนไหนลูกไปตั้งชื่อลูกก่อน
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวเข้าออฟฟิศก่อนนะครับ
จ้ะ
รวม ชื่อ
อืมลูกหยีขอบคุณพี่มากนะคะที่ช่วยลูกหยี
ลูกหยีเป็นน้องพี่นี่ มันช่วยได้ไงล่ะแต่ลูกหยีเองก็อย่าลืมนะเรื่องที่พี่ขอให้ช่วย
ถ้าพี่รันแทนมันออกจากกล้าได้ลูกหยีจะช่วยคุยให้แน่ๆค่ะ
เอ้ยแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ผมขอฟังเสียงมันก่อน มดเกียบ
ในการทำ
มดเกียบ
ไม่มีคำว่า
ชื่อมดเกียดกันแล้วกันนะครับ มด
เมคอัพจัดเต็มแบบนี้ต้อง
มดเอ้ย มดเกียบ
ผสานออกซิเจน boost เช็ดเมคอัพได้หมดจดพร้อมช่วยเติม
มดเกียบ
ผิวดูสะอาดใส
<laughs> มดเกียบ
เพื่อผิวเป็นสิวง่าย
เฮ้ยน้ำมัน ปริกราเชือเวลสามแปดไม่สู้
ความพร้อมที่จะทำทุกอย่าง
ไปไป let's go let's go let's go นี่ก็อาจจะเป็น part แนะนำเซิร์ฟก็ได้ ผมได้สู้ตัวอะไรสักตัวเดียว สู้นั่นแหละแต่ตาย เฮ้ยน่าจะมีใครคลิงอยู่ แถวนี้ ฟังเสียง
ผู้หญิงเวลามีใครแอบปลื้ม
คอย คอย
ภูมิใจกว่าคือการ
พูดสิ คอย เฮ้ยบอสเฮ้ยไม่ใช่โปเกมอนใช้นี่ ป่ะบอส อ้า บอสอ่ะบอสบอสสีเขียวสู้ได้ไหม ถ้าสู้ได้นี่ลอยเลย สู้ได้นี่สุดยอดเลยเวลสิบ
ผ่อนได้
บอสเนี่ยนะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผมว่าไม่ใช่บอสบอสเว้ย
คิดมาแล้ว บัตรเครดิตกรุงศรี First Choice Visa
บอสเวลสิบ
รักคือความผูกพัน ทำให้
no
สิ่งที่มองไม่เห็น แต่ รู้สึกได้
การได้อยู่เคียงข้างกันทุกช่วงเวลา
เอ้ย ทับ X
แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ
ได้ไหมได้ครับ เซตหกไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน
นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แคลเซียมสูง
มดเกียบ
ดูแลตัวเองทุกวันด้วยการดื่มนมสตรีไลน์สตาร์
มดเกียบไปเลยลูก
ตัวคุณเองในโลกที่เต็มไปด้วยความเยอะ
ขี้ค้านพิมพ์ ไป
ลองแบบพอดีดูบ้างด้วย Axe Black ใหม่
วู้
โดยผู้สร้างสรรค์น้ำหอมชั้นนำระดับโลก
แมงกะคอย
เทได้ไม่ต้องเยอะ
แมงกะคอย
ใหม่ขนมคับโจ๊กรสทะเลสไตล์ญี่ปุ่นทำจากข้าวหอมมะลิแท้ผสมปูอัดสาหร่ายวากาเมะและน้ำซุปกลมกล่อม ใหม่ขนมคับโจ๊กรสทะเลสไตล์ญี่ปุ่น
นะครับ มอสยังไม่ไปไหน อยากสู้กับบอส
คงจะเป็นกล้องเซลฟี่
อยากชนะบอสอะ
เก๋ๆมือถือใหม่ใช่ไหม
อยากชนะบอส ขอละขอละขอให้ชนะบอสเถอะ โอ้มดเกียบ
มีจินเซนโนไซด์และ บี สิบสอง สินค้ามีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
รู้ไหมรอยยิ้มของคุณอาจกลายเป็นริ้วรอยได้
เรา
จะไปทำโบท็อกซ์
เจอ
Pond's Age Miracle พร้อมส่วนผสมทรงประสิทธิภาพหกชนิด
เรา
ช่วยให้
เจอ
ลดเลือนและผิวดูอ่อน
บอส
เปล่งปลั่งนี่คือคำมั่นจากพอนส์
ตาม มา